สวัสดีค่ะ มาพบกับรวมรถมือ 2 JK นะคะ ยินดีต้อนรับค่ะ มาชมรถสวยๆอยู่ด้วยกันได้ในทุกวันนะคะ รถคันนี้นะคะเป็นรถ MG3 ค่ะทุกท่านปี 2018 นะคะ รูปโฉมสวยค่ะ ราคาย่อมเยานะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์กันด้วยค่ะ ต้องการความสวยนะคะ MG เขาจัดเต็มค่ะทุกท่าน สวยมากนะคะ สวยทุกจุดค่ะ MG คันนี้นะคะ เครื่องยนต์ 1.5 เกียร์ออโต้ค่ะ เป็นรถปี 2018 รถมือเดียวป้ายแดงเลยนะคะ ไม่มีอุบัติเหตุค่ะ สภาพเดิมๆ บางๆ สนิท น็อตไม่ขยับ บอดี้สวยค่ะ สีสวย พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน มีจอถอยหลังด้วยนะคะ รูปโฉมสวยดูดี สีดูได้นะคะ ล้อสวย แม็กสวยค่ะทุกท่าน รถคันนี้นะคะ ราคา 149,000 บาทค่ะ เครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อนประมาณเดือนละประมาณ 3,000 บาท ระยะเวลาได้ถึง 72 งวดเลยค่ะ เงินที่ใช้ออกรถนะคะ จะขึ้นอยู่กับเครดิตของผู้ซื้อด้วยนะคะ มีรับประกันเครื่องเกียร์ให้ 1 ปี เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ฟรี ล้างขัดเคลือบสีฟรี รับประกันการโอนให้ค่ะ ภายในของรถนะคะ สภาพสวยเป็นเบาะหนังสภาพดีไม่มีรอยฉีกขาด เครื่องเกียร์ช่วงล่างสมบูรณ์ดีพร้อมขับนะคะ เลขไมล์ 67,000 โลเท่านั้นค่ะ ผู้ขายรับประกัน 1 ปีสุดแสนมั่นใจ ฟรีรถ Service 24 ชั่วโมงนะคะ ก็คือ service รถตลอด 24 ชั่วโมงนะคะ สนใจรถยนต์คันนี้นะคะ ท่านสามารถเข้านัดชมตัวรถและสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม ตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ รถอยู่แถวภาษีเจริญกรุงเทพมหานครนะคะ แอดมินใส่รายละเอียดพร้อมเบอร์ติดต่อไว้ให้ทุกท่านใต้คลิปนี้เลย เพื่อจะได้สะดวกต่อการติดต่อเจรจากันค่ะ ในวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ